ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานโฮซิ่งครับ ไป เราเดินไปโน่นครับ นัดน้องให้มาส่งทรายครับ แต่สนมาอย่างน้อยเจ้าของทรายเนี่ย น่าจะมาแล้วนะ เดินมาข้างหน้าครับวันนี้ ทราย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  น้าสนยังไม่มาเลย ทรายมาแล้วไปกี่โมงอ่ะ 7:35น่าจะมาแล้ว ก็เราตาต้อมเวียมาจูนราคาปันเนี่ยเนาะ ปันเนี่ย
โทรลงต้มเนี่ยให้แกทาต้มทา เองไปส่งเองก็ขึ้นเลย3,500เลย เพราะทรายมันขึ้นแล้ว
ว่า
โอ้ลองปรับราคาแกเขาเนี่ย
ครับ
ทรายมาส่ง
ครับ ทรายขึ้นแล้ว บอกแกว่า 3,500
รถนึง
ครับ
ดูวิจารณ์แก
วันนี้ใส่มาเยอะด้วย
เดี๋ยวรอแกอยู่นี่เดี๋ยวก็มา โอ้ใส่มาเยอะเลยคิว
8แล้วมั้ง8แล้วนี่8หน่อย เกือบ8ถึงอยู่ แต่ก็ไปวิ่งดินต่อ
ได้สองงานเลยวันนี้
วิ่ง
ปกติถ้าปกติเท่านี้ดำลงไปรอแล้วนี่รอคิวตักดินกัน
นี่น่าจะ ลงตรงมุมนี้แหละที่เขาขุดวาง ท่อดำอยู่
ได้วันละกี่เที่ยวในวิ่ง
เมื่อวาน13
13วิ่งไกลด้วยเนาะยูเทิร์น
มันสองยูเทิร์นไปกลับ
ไปนี่ ไปนี่แล้ว อยู่นู่นอีก
วิ่งเที่ยวเท่าไหร่ครับอยู่ ไหนดินนะ
เหมา ครับ
โอ้รถมานี่เหมาด้วยกันหมด
ตีหมดอย่างสวยเลยนะ วันนี้ ขอแกได้อยู่มั้งเพราะทรายมันขึ้นแล้ว ตอนแรกแกบอกว่าให้เอามา 3,000
แล้วขอคิวละ900 ไปที่ไหนมาเนี่ยพี่ ทราย
เอาอยู่บ่อทรายเอา ที่เสียดุม
ทางไปบุรีรัมย์
ถึงโน่นยังถึง
เลยสนามบินไปใช่ไหม
ตรงข้ามวัดศรีถาวร
ถึงวิไลยัง
ทรายมูลนู้นน่ะ เรา
ที่เราไปนะ
ทรายมูลนู้นน่ะ
กึ่งกลางวิไลเนาะใช่ไหม ถึงวิไลยัง
ก่อนถึง
นั่นแหละกึ่งกลาง
อ๋อ
ก่อนถึงการไฟฟ้า
อ๋อการไฟฟ้าอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ
ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
ที่ไหน
เห็นอยู่ถ้าพูดอย่างนี้แต่ว่า
ทรายมูล
<laughs> เคยขี่แต่ผ่านเหรอไม่เคยขี่ผ่านอย่างเดียว
มูลก็นู่นแล้วท่าทรายอยู่นู่นเนี่ย ก่อนถึงพุทธสงฆ์นู่นเลย บอกว่าเมีย
ไปครับเอาทรายไปส่ง โอ้ ใส่มาแบบพูนๆเลยนะ
อันนี้ก็ขี้ไม่ได้ตัวนี้
ไปขี่บ่ไปขี่ไปส่ง
จะแตรตะกลาเด้อ หรือจะตรอติน อ๋อ พอไหมอ่ะพี่นี่ พอแล้วไปโน่น ไปโน่น
ลองนั้นด้วยเขาว่า
โอ้มีกาแฟมาให้ด้วย
เว้ย
กาแฟ กาแฟ ตะโซนเอาทรายมาทำอะไร
กบท่อไงเดี๋ยวก็ต้องเปิดตัวนี้
ตรงนี้นะ
เปิดตัวนี้ยาวไปถึงนู่นอ่ะ แต่พรุ่งนี้เนี่ยถึงจะเปิดมันไม่อยู่วันนี้จะไปเข้าไปโรงพยาบาลนั่น
ครับ
ใจแล้วลูกน้องคือบ้านลูกน้องขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ด้วยเด้อ ใส่ สวยๆเลยครับ ใส่หยาบป่ะ
ดีเนาะ
ไม่ต้องเปิดประตูพี่ ถ้าเปิดประตูบ่อยฝุ่นมันจะเข้า ก็เลยทำแบบนี้เลย เปลี่ยนหัวเลยพี่ เปลี่ยนหัว
อ้าวได้
<laughs>
เรียนเองอยู่นี่
ครับ
เออจะคัดได้หรออยู่นี่รถอยู่กันดีบ่
อยู่นี่แหละ รถ
ขั้นนี้เท่าไหร่กัน
900,000 กว่า
ฮะ
ธ.ก.ส.ด้วย
มันแพงร่องอะไรด้วยแล้ว
แพงมันแพงย้อนกระจก
อะไรแต่ง
แต่กระจกก็300,000
<laughs> จำโยบินเมื่อกี้ไงกร้อยกับหวาน ปรับเสียโดมกับหวาน บาท
โอ้ข้างหน้าตรงนี้นี่บ่ร้อนของร้อน
ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับ
นี่แอป